สวัสดีครับนักเรียนม สอง ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับภาษา HTML ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนโครงสร้าง HTML นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน HTML อีกเช่นเคยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณครูจะขึ้นอย่างนี้ครับ HTML นะครับเสมอ HTML ต่อด้วยหัวข้อนะครับ ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ head head นะครับใส่รายละเอียดของหัวข้อนะครับ title title คือรายละเอียดของหัวข้อนะครับอ่า title คือนะครับ การปรับแต่งตัวอักษรนะครับ อักษรนะครับ เออนะฮะเสร็จปุ๊บนะครับอ่าก็ปิด title นะครับ T I T L E ปิด title เสร็จปุ๊บปิด head นะครับ ทุกครั้งที่เราทำ HTML เนี่ยต้องขึ้นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นใส่ body นะเพื่อใส่เนื้อหานะครับนะครับ ตัวหนานะครับต้องดูตัวหนาอ่าตัวเอียงครับขีดเส้นใต้นะครับ เราจะเรียนตรงนี้นะครับเออในเรื่องนี้ที่เราจะเรียนกันสัปดาห์นี้ อย่างแรกเลยนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนใส่ชื่อของนักเรียนลงไปนะครับ อย่างที่สองชั้นนะครับมหนึ่งทับหนึ่งของคุณครูอยู่มหนึ่งทับหนึ่งนะอ่าเลขที่ศูนย์อ่าครูเลขที่ศูนย์นะครับเอ่อชอบทานหน้าข้าวเป็ดย่างนะครับ อายุ สามสิบหก ปี โอเคนะฮะหลังจากนั้นปิด body ครับนะฮะปิด body ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิด HTML นะฮะอ่ะคราวนี้อย่างแรกนะครับคุณครูคำสั่งตัวหนานะครับ ตัวหนานักเรียนจำไว้นะนะฮะนะครับ ตัวหนาได้แก่ตัว B ครับนะฮะ B เนี่ยคือตัวหนานะเราเรียนจำไว้นะครับ ออกข้อสอบนะ B นะครับพอเปิดแล้วต้องปิดด้วย แล้วเราก็ต้องตามด้วย บี อาร์ นะครับ เพื่ออะไร บี อาร์ เนี่ยเพื่อเว้นบรรทัดนะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือ I นะครับ I I คืออะไรครับ I คือตัวเอียงนะครับ ตัวหนาอ่ะเราจะเรียนรู้ I คือตัวเอียงนะครับ นักเรียนจะได้รู้ไว้ ต่อไป เมื่อเปิด i แล้วนะครับนักเรียน เราก็ต้อง ปิด i ด้วยนะครับ แล้วตามด้วย br นะครับ หลังจากนั้นนะครับ u นะครับ U คือขีดเส้นใต้ครับ ขีดเส้นใต้ตัวอักษรนะครับ อืมฮะคราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนผสมคำสั่งนะครับ ผสมคำสั่งนะครับ สามอันนี้เข้าไปอยู่ในตรงนี้บรรทัดเดียวนะครับ ผสมคำสั่งสามอันเลย อย่างแรกถ้านักเรียนเปิด B ก่อน อ่า B นะ คุณเปิด B ปุ๊บ U I นะครับ อันนี้คือการผสมคำสั่ง เวลาสมมุติเวลาเราปิดเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่อันไหน ถ้าเราใส่อะไรเนี่ยเป็นอันสุดท้ายเนี่ยนะครับ เช่นเราใส่ i เป็นอันสุดท้าย เวลาเราปิดเราต้องปิด i ก่อนนะครับ นะครับ ปิด i ก่อน นี่เป็น เป็นเงื่อนไขของภาษา HTML นะครับ หลังจากนั้นปิดแล้วก็ตามด้วย u นะครับ นะฮะ แล้วก็ตามด้วย b นะครับ ง่ายๆครับ ถ้าสมมุติว่านักเรียนเปิด i ก่อน ถ้านักเรียนเปิด i ก่อนนะครับ เปิด ไอ้ถ้านักเรียนเปิด b ก่อน b เนี่ยจะอยู่ตัวสุดท้าย แต่ถ้านักเรียนนะครับ เปิด i ก่อน i ก็จะอยู่ตัวสุดท้าย แต่อันนี้เราคุณครูเปิด b ก่อน ไปอยู่ตัวสุดท้าย แล้วครูเอา i เนี่ยปิดไว้ตัว ตัวสุดท้ายนะครับ i ก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้เป็นตัวแรก นี่เป็นเงื่อนไขของ HTML นะครับ เปิดก่อนปิดที่หลัง เปิดที่หลังปิดก่อน นักเรียนจำคำนี้ไว้เลยครับ เปิดก่อนปิดที่หลัง เปิดที่หลังปิดก่อนนะครับ คราวนี้คุณครูทำเสร็จแล้ว เรามาดูผลกันนะครับ อย่างแรกคุณครูเซฟก่อนนะ นะครับ คุณ คุณครูเซฟเป็นชื่อว่า โอ๊ตแล้วกันนะครับ สั้นๆ โอ เอ ที แล้วกดเซฟ มันก็จะเป็น .txt เลยนะครับนะเป็น .txt ไหมดูซิ เราไปเช็คดูซิ อ่ะ โอ๊ตเป็น .txt แล้ว คราวนี้เรามาดูอันเดิมนะครับ นะฮะ จำได้ไหม เราไม่ควรเปิดคำสั่งซ้อน สมมติว่าคุณครูย่อมาดูแล้ว คุณครูไปคลิกตรงนี้อีก ไม่ได้ เดี๋ยวเวลาเรารันคำสั่งมันจะรวนนะครับ ให้รันแค่หน้าเดียวพอดูตรงนี้ มันต้องไม่ซ้อนกันนะครับ ตอนนี้คุณมี .txt แล้วนะครับ กด save as นะครับ เปลี่ยนจาก ที เอ็กซ์ ที เป็น HTML คนที่ใช้โทรศัพท์ทำนะครับ มันก็จะง่ายกว่าแค่กด output มันก็ออกแล้วนะครับ แต่ถ้าคนที่ใช้คอมทำก็ต้องทำแบบคุณครูนะครับปึ๊บ เราได้ผลมันออกมา เห็นไหมครับ อืม คุณครูเปิดสิ อ่า เห็นไหมฮะ ผลก็จะเป็นอะไร ผลก็จะเป็นนะครับ เรามาดูอันแรกกัน หัวข้อนะครับ การปรับแต่งตัวอักษรตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ใช่นะครับ อันแรกเป็นตัวหนาโสมนัสทองประกอบถูกต้องนะครับ อันที่สองเป็นตัวเอียงอยู่ชั้นม หนึ่งทับหนึ่งถูกต้อง อันที่สามเป็นขีดเส้นใต้ถูกต้อง อันนี้หนาเอียงและขีดเส้นใต้ถูกต้อง ให้นักเรียนทำอย่างนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็นะครับกดแคปหน้าจอนะครับ มาส่งคุณครูครับแคปทั้งหน้านี้เลยก็ได้นะครับ เออนะครับ หรือว่านักเรียนจะแคปแค่หน้านี้หน้าเดียวนะครับ ผลออกมาอย่างนี้เดียวแล้วนักเรียนก็จดโค้ดใส่สมุดนะครับ จดโค้ดใส่สมุดโค้ดที่นักเรียนทำอะครับนะแล้วก็ถ่ายรูปลงสมุด ถ่ายรูปสมุดแปะลงไปในการส่งการบ้านด้วยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราเรียนกันก็คือเราเรียนเรื่องการปรับแต่งตัวอักษรตัวหนาตัวเอียงและขีดเส้นใต้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเรียนการใส่สีตัวอักษรนะครับ การบ้านนะครับมีอย่างเดียวคือให้นักเรียนนะครับ ชื่อนะครับชั้นเลขที่นะครับ ชอบทานอะไรทำเหมือนคุณครูเลยครับ แต่ไม่ต้องพิมพ์ตัวหนาตัวเอียงนะนะครับ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าตัวหนาเหมือนอย่างคุณครูอย่างนี้ไม่ต้องพิมพ์นักเรียนพิมพ์ชื่อของนักเรียนไปเลยตัวคุณครูพิมพ์ให้นักเรียนรู้เฉยๆนะครับ ชื่อเด็กชายหนึ่งนามสกุลสองชั้นม หนึ่งหรือม สองเลขที่ศูนย์อะไรก็ว่าไปนะครับ ชอบทานอะไรอายุเท่าไหร่นะครับ มีคำสั่ง ตัวหนาหนึ่งคำสั่งคำสั่งตัวเอียงหนึ่งคำสั่งคำสั่งขีดเส้นใต้หนึ่งคำสั่งและผสมคำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับรันผลออกมาให้ได้แบบนี้นะครับ ถ้ารันได้แบบนี้ปุ๊บแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็จดโค้ดมาส่งคุณครูใส่สมุดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ